คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้เรามาใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าสั้นๆด้วยกันก่อนนอนสักข้อหนึ่งนะครับ ในคืนนี้ยกมาจากพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ ห้า ครับ บอกว่า ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความจริงของพระองค์ และขอทรงสอนข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่วันยังค่ำ อีกครั้งนะครับ ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความจริงของพระองค์ และขอทรงสอนข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่วันยังค่ำ เมื่อได้อ่านพระธรรมตอนนี้แล้วก็ทำให้ผมนึกถึงว่าชีวิตเราก็มีเรื่องราวที่อธิษฐานทูลขอจากพระเจ้า เรามีความต้องการในสิ่งต่างๆมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใด เราต้องขอที่ความต้องการเหล่านั้นจะสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า และอยู่ในความจริงของพระองค์ เพราะนั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเราแน่นอนครับ ผมได้รับการหนุนใจจากพระธรรมตอนนี้ และอยากเอามาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังครับว่า การทูลขอการทรงนำจากพระเจ้า จะทำให้ชีวิตของเราอยู่บนความจริงได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางความวุ่นวาย ความสับสนหรือสิ่งต่างๆ ที่อาจจะนำเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดและตกลงสู่ความบาป ให้เราเริ่มต้นชีวิตด้วยการแสวงหาความจริงของพระเจ้า ผ่านการเฝ้าเดี่ยว อธิษฐานขอความจริงจากพระคำของพระเจ้าที่จะปกป้องความคิดและชีวิตของเรา ขอความจริงของพระเจ้านำเราในการดำเนินชีวิต เรายอมจำนนที่จะเชื่อฟัง เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเมื่อเรายอมจำนนแล้ว เราจะพบว่ามีเพียงความจริงของพระเจ้าเท่านั้น ที่จะปลดปล่อยเราไปสู่ความรอดในทุกด้าน และนำไปสู่สันติสุขได้ ขอพระเจ้าทรงนำที่เราจะจดจ่อและยอมจำนนต่อพระเจ้า ผมคิดว่าในชีวิตของเราคงจะยากนะครับ เพราะเรามีเรื่องราวมากมายมีปัญหาต่างๆเข้ามาไม่เว้นวัน แต่ผมอยากหนุนใจนะครับว่าเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า เราจะได้พบความจริงของพระองค์ คำตอบจากพระเจ้าจะชี้นำให้เราเดินอยู่บนความจริงที่ถูกต้องครับ และเมื่อเราให้เวลากับความคิดเรื่องอื่นๆน้อยลง แล้วหันมาจดจ่อที่พระองค์มากขึ้นจนเป็นนิสัย เราจะพบว่าปัญหาหรือเรื่องต่างๆในชีวิตเราแทบจะเป็นเรื่องเล็กไปเลยครับ แล้วเราจะพบด้วยว่าเราแทบจะไม่ต้องบังคับตัวเองให้แสวงหาพระเจ้าเลยครับ เพราะใจของเราจะเข้ามาหาพระองค์โดยอัตโนมัติ แล้วผมก็เชื่อด้วยว่าทุกครั้งที่เราเข้ามาหาพระองค์นำปัญหาต่างๆมาวางไว้ที่พระบาทของพระองค์ แล้วหันมาจดจ่อที่พระองค์ เราจะพบกับความจริงของพระองค์ หนึ่งในความจริงนั้นก็คือ ไม่มีปัญหาใดที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าเลยครับ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าพระองค์อีกแล้วครับ ขอให้เรารอคอยคำตอบจากพระเจ้า มีความหวังในพระเจ้าตลอดเวลา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดที่จะช่วยให้เราผ่านไปได้ในทุกสถานการณ์ และมากยิ่งกว่านั้น คือความรอดที่เราได้รับนี้ เป็นพระคุณที่ช่วยไถ่เราให้ออกจากความบาปและได้รับชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรอดที่ทรงให้กับเรา และขอให้เรารักษาชีวิตที่จดจ่อที่พระเจ้า แล้วเราจะพบว่าปัญหาที่เราเคยคิดว่าใหญ่ บัดนี้เราแทบจะก้าวข้ามมันไปได้เหมือนข้ามก้อนหินเลยแหละครับ วันนี้เมื่อเรามีพระเจ้าเราได้พบความจริงแล้ว ก็ขอให้เราดำเนินชีวิตในโลกใบนี้อย่างมีความหวังครับ ขอให้เราแหงนหน้าขึ้นมาจดจ่อที่พระองค์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตของเรานะครับ หวังว่าผู้ฟังจะได้รับกำลังใจและคำหนุนใจดีๆในคืนนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ มาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ เราขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยเราเสมอ ในทุกครั้งที่เราพบเจอปัญหาใดๆ และขอบคุณที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเราเสมอ เรารู้ว่าหลายครั้งที่เราไม่ได้ยินคำตอบจากพระองค์ ก็มักจะมาจากการที่เราไม่ได้จดจ่อกับพระองค์เท่าที่ควร เพราะเรารู้สึกว่าปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราใหญ่หลวงและสำคัญกว่าพระองค์นัก แต่ในเวลานี้เราขอเข้ามาหาพระองค์ และไม่ว่าเรื่องใดๆที่เราเจอมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ความเครียดและความทุกข์ใจทั้งหมด เราขอวางไว้ที่พระบาทของพระองค์ เราขอยอมจำนนการจดจ่อทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ เราอยากจะแสวงหาพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนเราถึงความจริงของพระองค์ นำเราให้อยู่ในเส้นทางแห่งความจริงของพระองค์เสมอ เรารู้ว่าด้วยความอ่อนแอที่เรามี เราอาจจะไม่สามารถจดจ่อที่พระองค์เช้าจรดค่ำดังที่พระคัมภีร์บอกได้ แต่เราขอเชื่ออย่างสุดหัวใจ ด้วยพละกำลังและสติปัญญาทั้งสิ้นที่มาจากพระองค์ ว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้จดจ่อที่พระองค์ พระเจ้าก็ทรงอยู่ใกล้เราเสมอ และทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเสมอ ขอที่เราจะเติบโตขึ้นในการแสวงหา ในการเลือกพระองค์ก่อน ในการให้พระองค์ก่อน ในการให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา มากกว่าที่ผ่านมาพระเจ้า ขอบคุณที่พระองค์นำเราให้ผ่านมาได้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เราขอพักสงบในการทรงสถิตของพระองค์ ในคืนนี้และคืนต่อๆไป ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ